สวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่ค่ะ วันนี้มดพาทุกคนมาแอบดูผึ้งเข้าออกหน้ากล่องรังเขานั่นเองค่ะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือกล่องที่มดทำการล่อจากในป่านะคะ แล้วก็เอามาไว้ใต้ต้นชมพู่ข้างบ้านนั่นเองค่ะ เราสังเกตได้นะคะว่าตอนนี้ผึ้งอะค่ะ ออกหากินกันแบบคึกคักเลยค่ะ สังเกตว่าตัวที่กำลังบินเข้านะ จะมีถุงใต้เท้าใช่ไหมคะ ถ้าใครเห็นแล้วลองสังเกตดีๆดูค่ะ ถุงเหลืองๆส้มๆนั้นนะคะ นั่นก็คือเกสรดอกไม้ที่เขาออกไปผสมให้เรานั่นเองค่ะ ตัวที่บินเข้าแต่ว่าไม่มีถุงนะคะ ก็คือจะทำหน้าที่ไปเก็บน้ำนั่นเองนะคะ เขาจะแบ่งหน้าที่กันแบบชัดเจนมากๆเลยค่ะ ดูแบบนี้แล้วผึ้งเนี่ยเป็นสัตว์ที่ขยันเนาะทุกคน ช่วงที่มดอัดวิดีโอนี้อยู่นะคะ ก็เป็นช่วงเช้าตรู่เลยค่ะ อากาศกำลังดีเลยนะคะ ก็จะมาแอบดูเขาแบบนี้ดูแล้วเพลินๆค่ะ